สวัสดีครับ วันนี้มาดูคะแนนเพิ่มนะครับ นักเรียนจ่าทหารเรือในหัวข้อของ นักศึกษาวิชาทหารหรือรอดอนะครับ ว่ามีกี่คะแนนนะครับ ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ จะได้ ร้อยละสามนะครับของคะแนนรวมภาควิชาการนะครับ ของคะแนนรวมภาควิชาการนะครับ ชั้นปีที่สองได้ร้อยละสี่ของคะแนนรวมภาควิชาการ ชั้นปีที่สาม เพิ่มร้อยละห้าคะแนนรวมวิชาการนะครับ ชั้นปีที่สี่ร้อยละหก คะแนนรวมภาควิชาการ ชั้นปีที่ห้าร้อยละเจ็ดคะแนนรวมภาควิชาการนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเป็นคะแนนเพิ่มของนักเรียนจ่าทหารเรือปี หกห้า นะครับที่จะทำการสอบในเร็วๆนี้นะครับ นักเรียนนะครับหรือผู้สมัครสอบนะครับที่ยังไม่ได้ไปขอเอกสารเกี่ยวกับรอดอนะครับให้ทำการขอเอกสารไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ เราต้องส่งในวันที่เรา สมัครนะครับ ส่งในวันที่เราสมัคร ว่าเรามีเอกสารคะแนนเพิ่มมีอะไรบ้างนะครับ หนังสือรับรองวิชาทหารนะครับ จะได้คะแนนสูงสุดเพียงกรณีเดียวนะครับ เช่นนักเรียนจบชั้นปีที่สามนะครับ ก็จะได้ชั้นปีที่สามชั้นเดียวนะครับ ปีที่หนึ่งปีที่สองจะไม่ได้นะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเรียนอยู่ชั้นปีที่สองนะครับ ก็จะได้ร้อยละสี่นะครับ ก็ชั้นปีที่หนึ่งจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ได้เพียงกรณีเดียวเท่านั้นนะครับ คะแนนที่สูงสุดนะครับ คะแนนที่สูงสุด ในหมายเหตุนะครับ กรณีที่ฝึกวิชาทหารได้เก็บนะครับ กรณีที่หน่วยฝึกวิชาทหารนะครับ ได้เก็บ ใบสำคัญทหารกองเกินนะครับสดเก้าฉบับจริงไว้นะครับ ให้ผู้สมัครไปขอถ่ายสำเนาสดเก้านะครับ แล้วให้หน่วยฝึกประทับตรารับรองว่า หลักฐานฉบับจริงสดเก้า ได้นำขึ้นทะเบียนนำปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงจะได้สิทธิ์ได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ ในหัวข้อหมายเหตุนี่สำคัญนะครับ ก็คลิปนี้นะครับหากมีประโยชน์ฝากกดติดตามและฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ คะแนนเพิ่ม รอดอของนักเรียนจากทหารเรือปี หกห้า นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ สวัสดีครับ